จากบทบัญญัติและเครื่องเผาบูชาที่ต้องใช้ในการไถ่บาปในพันธสัญญาเดิม สู่การไถ่บาปและสำเร็จแล้วในยุคพันธสัญญาใหม่ สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะ กับเกร็ดความรู้พระคัมภีร์นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ ปุ๋ยจะมาเจาะลึกพระธรรมตอนหนึ่งที่ความสงสัยว่าเราจะต้องอ่านไปทำไม แต่พระเจ้าบัญญัติให้มีอยู่ในพระคัมภีร์ก็ต้องอ่านนะคะ นั่นก็คือพระธรรมเลวีนิตินะคะ เลวีนิตินะคะเป็นหนังสือเล่มที่สามนะคะ จากหนึ่งในห้าของหนังสือโทราในพันธสัญญาเดิมนะคะ ตินะคะมาจากเผ่าเลวีนะคะ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่ได้รับการมอบหมายให้ดูแลการนมัสการและพิธีกรรมในพระพาหรือพระวิหารนะคะ ผู้เขียนนะคะคาดว่าน่าจะเป็นโมเสสนะคะ แต่ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าผู้เขียนคนนี้เป็นโมเสสจริงๆนะคะ วัตถุประสงค์หลักของของพระธรรมเลวีนิตินะคะ มีอยู่สองอย่างด้วยกันนั่นก็คือกำหนดบทบัญญัติของพระเจ้าเกี่ยวกับการบูชา การชำระตนและการดำเนินชีวิตให้บริสุทธิ์นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเน้นเรื่องความบริสุทธิ์หรือคำว่า holy เป็นหลักนะคะ เพราะพระเจ้าทรงบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ส่วนหัวข้อหลักๆของพระธรรมเลวีนิตินะคะ จะแบ่งเป็น ห้า หัวข้อด้วยกันนะคะ นั่นก็คือในช่วงของบทที่หนึ่งถึงบทที่เจ็ดนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบูชา ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ ก็มีตั้งแต่เครื่องบูเครื่องเผาบูชานะคะ ธัญบูชา สันติบูชา เครื่องบูชาลบล้างบาปและเครื่องบูชาชดใช้นะคะ จุดประสงค์คือเพื่อคืนดีกับพระเจ้าและดำรงความสัมพันธ์กับพระองค์นะคะ ส่วนที่สองนะคะ ตั้งแต่บทที่แปดถึงบทที่สิบนะคะ พูดถึงเรื่องการแต่งตั้งปุโรหิตนะคะ ซึ่งเป็นการแต่งตั้งปุโรหิตของอาโรนและบุตรนะคะ ที่ได้ถูกแต่งตั้งนะคะ และเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำเตือนเรื่องการปฏิบัติไม่ถูกต้อง เช่นเรื่องของนาดับและอาบีฮูถูกลงโทษนั่นเองนะคะ ส่วนที่สามนะคะ ตั้งแต่บทที่สิบเอ็ดถึงบทที่สิบห้านะคะ ก็คือกฎเรื่องความสะอาดและมลทินนะคะ ในไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารที่สะอาดและไม่สะอาดนะคะ พิธีกรรมชำระมลทินจากโรคผิวหนังเลือดและสิ่งอื่นๆ หรือแม้แต่สะท้อนแนวคิดที่ว่าความบริสุทธิ์มีผลต่อการเข้าใกล้พระเจ้านั้น ส่วนที่สี่นะคะ บทที่สิบหกนะคะ เน้นๆเลยในเรื่องของวันลบมลทินนะคะ ซึ่งเขากำหนดว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของชาวยิวนะคะ แล้วก็บอกว่าพิธีลบมลทินนั้น เอ่อจะมีแพะรับบาปนะคะ ที่สะท้อนภาพถึงพระเยซูในพันธสัญญาใหม่ในอนาคตนะคะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ในบทที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบหก เป็นต้นไปนะคะ จะพูดถึงเรื่องบทบัญญัติเรื่องชีวิตบริสุทธิ์นะคะ จะพูดถึงความสัมพันธ์แล้วก็การแต่งงานนะคะ ความยุติธรรมในสังคม การให้เกียรติพระเจ้าและรักเพื่อนบ้านนะคะ และใน บทบัญญัติที่มีระบุไว้ว่าจงเป็นผู้บริสุทธิ์เพราะเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้บริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ส่วนพระธรรมเลวีนิติในมุมมองพันธสัญญาใหม่เป็นยังไงใช่ไหมคะ จริงๆเลวีนิตินะคะสะท้อนเงาของพระคริสต์โดยเฉพาะในเรื่องของการไถ่บาปและความบริสุทธิ์นะคะ ถ้าจะพูดถึงเชิงเปรียบเทียบก็เปรียบเทียบได้ว่าเครื่องบูชานะคะก็คือการเสียสละของพระเยซูบนไม้กางเขนนะคะ ปุโรหิตอาโรนนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นมหาปุโรหิตนะคะ และแพะรับบาปนะคะ ก็เปรียบเสมือนกับว่าพระเยซูคือผู้รับบาปของโลกใบนี้นะคะ ดังนั้นคริสเตียนในสมัยพันธสัญญาใหม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำพิธีกรรมอันเยอะแยะมากมายแบบของเลวีนิติอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าพระเยซูคริสต์นั้นได้ทำทุกอย่างสำเร็จบนไม้กางเขนแล้วในยุคของพันธสัญญาใหม่นั่นเองค่ะ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เกร็ดความรู้พระคัมภีร์ได้จบลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นในเรื่องอะไรนะคะ จะเป็นในเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยเยอะแยะมากมาย หรือว่าเป็นเรื่องเกร็ดความรู้ทั่วไปนะคะ ก็สามารถ ติดตามชมภายในสัปดาห์หน้าได้เลยนะคะ สัปดาห์นี้ก็พระเจ้าอวยพรค่ะ
จากใจ ของฉัน นี่เป็นเวลาสรรเสริญ นี่เป็นเวลาที่ฉันจะเข้ามาต่อพระพักตร์ ฉันได้ยินเสียง เป็นบทเพลงแห่งความหวัง และจิตใจที่บอกฉันเป็นเสียงเรียกให้เข้าไป ในที่การทรงสถิตของพระองค์ ในที่ที่เสียงที่ก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปรมปรี ในที่ที่ได้พบพระองค์ และฉันจะสรรเสริญพระองค์ตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไป ทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์ให้สรรเสริญ
ยอมเต็มใจที่จะเป็นพระเจ้า ตัดสินใจด้วย หัวใจของจอห์น แล้วต่อไปจอห์นจะรับใช้พระองค์ด้วยหัวใจ จะเติบโตในคริสตจักรแห่งนี้ จอห์นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะตาม
ความชื่นบานในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปลี่ยนปลี ในที่